โอ้ น้ำใสมากๆเลยครับผม เมื่อวานน้ำยังขุ่นมากเลยครับตรงนี้ครับแล้วก็ตรงนั้นครับ ตาน้ำยังไม่หยุดไหลครับผม พรุ่งนี้น้ำเต็มบ่อนี่แน่นอนครับกับ ชั้นที่สองตะพักที่สองครับผมโอ้ดูความสวยงามของน้ำครับ อิจฉาท่านเหลือเกินนอนนะครับเนาะดูสวยงามครับผมเนาะ แต่ว่าด้านบนยังดูระเกะระกะเพราะว่าเรายังไม่ได้เคลียริ่งครับคันบ่อครับผมเนาะ แต่ด้านล่างนี่ฮะเรียบร้อยครับแล้วก็สวยงามครับน้ำใสเก๊กเลยครับ ใช้ดื่มได้แน่นอนครับน้ำอย่างนี้ฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้เรามาดูผลงานของพวกเราครับที่ขุดไปแล้วครับเมื่อวาน กับวันแรกของพวกเราครับเมื่อวานการขุดโคกหนองนาโมเดล สามไร่ครับ บ้านตาเฮืองครับผม ตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับการทำการหนึ่งวันหนึ่งบ่อของพวกเราครับวันเมื่อวานนะเนาะที่เราถ่ายทำทำ YouTube ให้เพื่อนๆได้ชมแล้วก็ได้ลง YouTube ไปก็ มันยังดูระเกะระกะอยู่ครับเนาะแต่ว่าวันนี้ เรามาให้ดูเรื่องของ น้ำใสมากๆครับผมน้ำใสมากๆเลย กับบ่อที่เราจัดการเรียบร้อยครับ ว้า น้ำใสมากเลยครับดูฮะ แล้วก็น้ำยังไหลไม่หยุดครับ เป็นตาน้ำอยู่ด้านบนครับที่ซึมลงไปในสระในบ่อครับ บ่อนี้ความลึกอยู่ที่หกเมตรครับ ถ้าน้ำขึ้นมาถึงตรงชั้นบนครับพรุ่งนี้ถึงแน่นอนฮะ ถึงตรงตะพักนะฮะตรงนั้นความลึกอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบถึงก้นบ่อครับผม ก็จะจะเป็นอะไรที่สวยงามมากๆครับตรงนี้ครับเนาะ ขุดเสร็จใช้ประโยชน์ได้เลยครับผมตรงนี้ก็คือถ้าเราเคลียริ่งเรื่องของพื้นที่ให้จบเนี่ย ก็สามารถที่จะปลูกผัก เลยฮะได้เลยนะครับผม ปลูกพืชปลูกอะไรได้สบายครับตรงนี้ฮะเพราะว่าตรงนี้เป็นคลองไส้ไก่ครับที่เราเปิดออกตรงนี้ผมละมุมเนี้ย ยาวไปบรรจบบ่อที่กำลังขุดอยู่นะครับผมบ่อที่สองอ่ะ นู้นด้านนู้นฮะ ใกล้จะจบแล้วครับด้านนู้นถือว่าสุดยอดครับผมกับทีมงานของพวกเราครับ control โดยเจ้าเจเรสซิ่งครับ แปลงนี้ครับก็จะมีคลองไส้ไก่ขนาบข้างซ้ายข้างขวาครับโอ้โห สวยงามเหลือเกินครับผม น้ำใสจริงๆครับ นี่แหละครับ ทรัพย์ในดินสินในน้ำครับว่างั้นเนาะ บ้านเราถือว่าเป็นเป็นเมืองที่โชคดีมากๆครับ และเขตพื้นที่ของ อ่าอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นี่คืออุดมสมบูรณ์มากๆครับ เรื่องของน้ำครับใสกึ๊บเลยครับ สวยงามมากๆครับแล้วก็แปลงนี้ไม่มีปัญหาเรื่องการขุดเลยครับ ขุดสบายยืนง่ายฮะ และแล้วพวกเราก็ขุดเสร็จก็ น้ำก็ออกมาครับน้ำซึมออกมาเป็นสีฟ้าสีเขียวเราขอไปครับ สีเขียวใสกึ๊บเลยครับสวยงามจริงๆเนาะ อยากให้เพื่อนๆเห็นครับอิจฉาเจ้าของแปลงครับอิจฉาเจ้าครัวเรือนนะอยากให้เจ้าของเจ้าของก็ดูแล้วก็อยากให้เพื่อนๆที่เข้ามาชมจะได้สบายหูสบายตาครับ ได้มาดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนา ดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนาที่ โอ้บางท่านไม่เคยได้สัมผัสครับท่านที่อยู่ในเมืองอยู่นครอยู่ในกรุงเทพอยู่ในสมุทรปราการครับ ที่ไม่เคยได้สัมผัสท้องไร่ท้องนาเหมือนพวกเราครับ คนถ่าย YouTube ตอนนี้ก็อยู่ในท้องไร่ท้องนาครับ เครียดเครียดก็มาโคกหนองนาครับแต่ไม่ใช่ของตัวเองครับ ทำให้คนอื่นเขาเป็นร้อยบ่อแล้วครับของตัวเองยังไม่มีเลยเนาะ คลิปนี้ก็ขออยากให้ดูครับอยากให้ดู อยากให้เห็น รูปแบบของโคกหนองนาโมเดล ที่พวกเราขุดไปครับแล้วก็เรื่องของน้ำที่ซึมออกมาก็ได้ความสวยงามครับได้บรรยากาศที่มองแล้วสบายหูสบายตาครับ ก็จะโล่ง เนาะสมองก็ปลอดโปร่งครับ พอได้เจอบรรยากาศอย่างนี้นะ ตรงนั้นครับที่น้ำซึมออกมาก็คือซึมไม่หยุดแล้วก็ซึมเป็นตาน้ำใหญ่ครับเป็นเหมือนกับน้ำตกไหลลงมาจากด้านบนครับ ก็จะเติมบ่อให้เต็มเต็มบ่อเลยครับ ปีนี้ครับไม่น่าถ้าบรรยากาศอย่างนี้ปีนี้ไม่น่าจะแห้งครับ ความลึกของเรามันได้อยู่ที่หกเมตรครับก้นบ่อครับ ก็ผมว่าน้ำน่าจะไม่หมดครับจนถึงสิ้น น่าจะถึงฤดูฝนอีกต่อไปครับ และเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับดีมากๆเลยนะครับ พวกเราก็อยากจะเล่าอยากจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังแล้วก็อยากนำเสนอครับ รูปภาพที่เรียกว่าวิธีการขุดแล้วก็เรื่องของ บรรยากาศโคกหนองนาที่เราทำมาทำงานครับ อยากให้เห็นหลายๆมุมครับ นี่ฮะได้ลงมาดูด้านล่างครับดูชั้นดินเดิมครับนี่ชั้นดินเดิมที่ผมยืนอยู่ครับตรงนี้ครับ ก็ตรงนี้จะเป็นคลองไส้ไก่ออกไปครับ เราจะเจาะคลองไส้ไก่ตรงนี้ครับผม เนี่ย ยาวไปถึงนู่นครับผม คลองไส้ไก่แล้วก็เรื่องของ คันดินเขาก็ต้องมาตกแต่งคันดินใหม่ครับดึงดิน เป็นโค้งเป็นวาตรงนั้นก็จะออกไปครับคลองไส้ไก่ออกไปครับ ออกเป็นยาวไปนู่นครับเนาะนี่ฮะ มาประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าสวยงามมากๆครับผมผมอิจฉาเรื่องของน้ำมากๆเลยครับเรา มีความสุขที่เห็นน้ำอย่างเงี้ยน้ำใสเหมือนน้ำทะเลเนาะออกสีเขียวครับ แล้วก็ยังไม่หยุดครับถือว่ายังไม่หยุดครับ แล้วก็บ่อ เดี๋ยวพาไปดูบ่อตรงนี้ก่อนครับว่า ทีมงานทำงานเสร็จหรือยังเนาะ มาดูมุมนี้ดีกว่าครับ สุดยอดครับ มาอยู่ขึ้นความสูงมุมนี้ นี่ครับผม ให้มาดูความสวยงามหลายๆมุมครับ ของโคกหนองนาครับบ่อฟรีฟอร์มครับมีโค้งมีเว้าครับ มีหักเหลี่ยมซ้ายเหลี่ยมขวาครับ สวยงามเหลือเกินเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่อีกฝั่งหนึ่งครับที่จะเดินเข้าไปอยู่เชื่อมกันระหว่างบ่อหนึ่งและบ่อสองครับ เนี่ย ยาวไปนี่ครับผม ยาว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 จนนู่นครับ คลองไส้ไก่สองข้างก็น่าจะได้ความ ยาวร้อยกว่าเมตรครับผมเนาะ แล้วตรงที่นาของท่านก็จะเป็นเนี่ยตรงกลางจะเป็นที่นาของท่านครับ ตรงนี้เป็นที่นาแล้วเหลือบริบทสวยงามมากครับตรงนี้ครับ เราจะไปดูบ่อที่ กำลังจะเสร็จครับผม เนาะเดี๋ยวตามไปดูครับผมเนาะ นี่ครับแล้วก็มาดูบ่อที่สองครับ เมื่อกี้พาชมบ่อที่หนึ่งครับกับน้ำใสๆแล้วเนาะ มาดูบ่อที่สองที่เราขุดเสร็จเรียบร้อยครับเมื่อกี้ครับ เพิ่งจบงานไปครับ โอ้โห อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับ น้ำน่าจะเต็มบ่อครับเกือบเต็มบ่อแน่นอนครับพรุ่งนี้เพราะว่าน้ำ ที่ตาน้ำไหลลงสองข้างนะครับด้านนี้เมื่อกี้ตรงนั้นด้านเดียวเนาะอันนี้ไหลลงสองข้างนะครับ แล้วก็สำเร็จเรียบร้อยครับกับเจ้า เอส เค สองร้อยครับกับจานเจดเรซซิ่งครับ เคลียร์บ่อนี้จบแล้วครับเหลือแต่ clearing ด้านบนครับ ขึ้นได้ไหมเนาะนี่ โอ้ เต็มเต็มนะฮะ ว่าจะไม่โดนฮะโดนแล้ว โอ้ นี่ฮะให้ดูด้านบนครับผมเนาะ ขึ้นมาด้านบนซะหน่อย ชมบรรยากาศบ่อที่สองครับที่จบแล้วครับผมเนาะ ก็ถือว่าโชคดีครับตรงนี้เพราะว่า อ่าเรื่องของกองดินจะไม่สูงครับมวลดินก็จะไม่สูงมากครับเพราะว่า มวลดินในบ่อไม่เยอะแล้วก็เป็นดินเหนียวเนาะ ยิ่งเจอช่วงสภาพช่วงนี้ที่เป็นดินที่ อ่ามีน้ำผสมด้วยมันทำให้ดินจับเป็นก้อนมากครับ แล้วก็เลย ไม่มีปัญหาเรื่องการฟูของดินครับแล้วก็เคลียริ่งดินได้สวยงามเนี่ย ก็ถือว่าโอเคแล้วฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกคลองไส้ไก่ครับที่จะเชื่อมจากตรงนี้ครับผมคันนั้นเนี่ย ไปถึงบ่อนะครับสวยงามครับถือว่าเป็นอะไรออกมาได้สวยงามแน่นอนครับกับแปลงนี้เนาะ กับ ทีมงานของพวกเราครับที่ได้มาทำงานโคกหนองนาให้กับ ตำบลลำดวนครับ กับบรรยากาศยามเย็นๆครับ ก็เสร็จภารกิจแล้วครับก็เอาแค่นี้นะครับก็ขึ้นไปจอดแล้วครับเนาะ เดี๋ยวตามไปดูกันครับว่ากับเจ้าเจดครับที่กำลังโกย อ่านู่นฮะ โกย ผักตบชวาครับ ไปไปดูกันครับ มาดู เจ้า เอส เค สองร้อยครับ ดึงต้น ผักกระเฉดน้ำครับ ขึ้นจากสระครับผม จาก น่าจะเป็นสระน้อยๆครับที่เขาขุดขึ้นไปเพื่อที่จะทำถนนครับนะ ท่านเจ้าของแปลงบอกว่าให้ ช่วยเอาขึ้นให้หน่อยก็เลยอ่ะ ได้ช่วยท่านนิดหน่อยครับ เด็ดเด็ดเด็ด เด็ดเด็ด ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์บุรีรัมย์ครับวันนี้ก็ วันที่สองการทำงานครับเรียบร้อยครับจบเรียบร้อยครับผมกับหน้างานของพวกเราครับผมสวัสดีครับ